สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะ ต้อนรับนะคะลูกค้านะคะ วี ไอ พี นะคะ คุณสุวิทย์นะคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รถคุณภาพจากทางโชว์รูม RegentHome Car ค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อรถที่ RegentHome Car เพราะอะไรคะ ขออนุญาตค่ะ
เพราะว่าสภาพดีราคาย่อมเยาถูกใจผมมากครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาในการหารถนานไหมคะ
สองวันครับ
ก่อนหน้านี้อ่าไปดูรถที่อื่นมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันไม่ถูกใจมาเจอคันนี้มันถูกใจจริงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทราบข้อมูลมาว่าลูกค้าอยู่จังหวัดน่านด้วย
ครับ
อยากให้ฝากถึงพี่น้องจังหวัดน่านนิดนึงอะค่ะถ้าใครอยากจะซื้อที่นี่
ครับ ถ้าพี่น้องจังหวัดน่าน
ค่ะ
และที่อื่นๆ
ค่ะ
ถ้าอยากซื้อรถมาซื้อที่บริษัท รีเจ้นท์โฮมคาร์
ค่ะ
จะได้ราคาที่เป็นมิตรภาพ
ค่ะ
ราคาย่อมเยาดี
ค่ะ
ครับ
ปุ้ยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางคุณสุวิทย์นะคะ แล้วก็ทางครอบครัวนะคะ ทางทีมนะคะเพื่อนนะคะที่มาซื้อรถที่นี่นะคะ ขอให้นะคะรถนะคะคันนี้นะคะ เปรียบเสมือนขุมทรัพย์นะคะ
ครับ
นำเงินนำทองนะคะ แล้วก็นำแต่สิ่งดีๆมาสู่คุณสุวิทย์และครอบครัวนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ